สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาจัดเซตสกุชชี่นะคะ ก็จะมีอยู่สองราคานะคะ จะมีเป็นราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไม่รวมค่าส่งนะคะ แล้วก็เป็นราคาห้าร้อยบาทไม่รวมค่าส่งนะ ก็กล่องมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ จะมีมูลค่าของจริงเนี่ยราคาสองร้อยห้าสิบบาทถึงสามร้อยเลยนะคะ คุ้มมาก แล้วก็ส่วนกล่องราคาห้าร้อยบาทเนี่ยจะมีมูลค่าเจ็ดร้อยบาทนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่ามีกี่เซตแล้วก็เซตไหนมีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเซตแรกนะคะ ก็อันนี้จะเป็นเซตเบอร์หนึ่งนะคะ จะมีเป็นนี่ค่ะ กล่องนมนะคะ แล้วก็ไอติมโรยเกล็ดนะคะ แล้วก็จะมีโมนิโมนิอยู่ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นเซตแบบเซตที่หนึ่งนะ แล้วก็เซตหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเบอร์สองนะคะ จะมี มังคุดนะคะ นี่นะมังคุดหนึ่งชิ้น ชมพู่นะคะหนึ่งแล้วก็จะเป็นเต่านะคะ มินิบันนะคะสองชิ้นนะ เป็นบันแก้มแดงแล้วก็บันกูเดทามะนะคะ อันนี้จะเป็นเซตสองนะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเซตหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเบอร์สามนะคะ ก็อย่างแรกนะ อันนี้จะเป็นแมวน้ำนะคะ แล้วก็หัวไชเท้า แล้วก็อันนี้จะเป็นเท้านะคะ อันนี้จะเป็นเซตเบอร์สามนะ ต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นเซตเบอร์สี่นะ จะมีเป็นนี่เลยมีของแท้ด้วยนะคะ เป็นเมลอนบันนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นพริกนะนี่ พริก แล้วก็เป็นแมวน้ำนะคะ อีกหนึ่งชิ้น อันนี้จะเป็นเซตเบอร์สี่ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเซตเบอร์ห้าค่ะ ก็จะมีแก้วมังกรนะคะ แล้วก็นี่เป็นแมวน้ำ ซาลาเปาโดนกัดนะคะ อันนี้จะเป็นเซตหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเบอร์ห้าค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเซตห้าร้อยบาทนะคะ ไม่รวมค่าขนส่งนะ อย่างแรกนะคะ จะมีเป็น นกฮูกนะคะ ก็อันนี้เมื่อกี้พูดผิดนะคะ อันนี้คือกล่องแบบสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไม่รวมค่าขนส่ง รวมค่าขนส่งก็ห้าร้อยบาทนะ แล้วก็นี่ค่ะจะมีเป็นตัวโคนี่นะคะ ปังฝรั่งเศสแบบสั้นนะ แล้วก็อันนี้เป็นเมลอนบันนะคะ แล้วก็เป็นอุนจินะ ก็อันนี้จะเป็นเซตแบบราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ คือของคุ้มมากเลยนะ ก็นี่นะคะจะเป็นเซตจากสกุชชี่ของเรานะคะ มีเป็นแบบราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ยังไม่รวมค่าขนส่งนะ ก็แต่ละเซตเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะคะ มูลค่าของจริงเนี่ยก็ประมาณถ้าเป็นแบบหนึ่งร้อยห้าสิบมูลค่าของจริงสองร้อยห้าสิบบาทถึงสามร้อยนะคะ แล้วก็ห้าร้อยบาทเนี่ยมูลค่าของจริงถึงเจ็ดร้อยบาทเลยนะคะ ก็นี่จะเป็น เซตสกุชชี่ของเรานะคะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็ทักไปได้ไลน์ตามนี้เลยนะคะ จะมีสี่ ไอ ดี ไลน์นะคะ แล้วก็จะมี ไอ จี ด้วยนะนี่นะคะ ใครสนใจทักไปทางไลน์เลยนะ